ตอนนี้ครับเราขึ้นมาอยู่ในส่วนที่เป็น เนินเขาขาขึ้นของ ทางไป โรงเรียนตชด.ป่าละอูนะครับ อากาศค่อนข้างจะ ไม่ร้อนเหมือนที่คาดนะฮะ อาจจะเป็นเพราะด้วยความเขียวขจีของต้นไม้ริมสองข้างทางนะครับทำให้บรรยากาศ ในการเดินทางทำกิจกรรม ปิดเทอมใหญ่ไปป่าละอูปี 4 นี่ค่อนข้างจะร่มรื่นในระหว่างนี้มีทีมงานนำหน้ารถของผมนะครับเอาเบาพี่เบาเบาเบา นะฮะ มีข้างหน้ามีล่วงหน้าไปแล้วนะครับทีมงานทอดไส้กรอกขึ้นไปก่อนหน้าประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มี ทีมงานสังฆทานนะครับที่ได้มาจากพี่เนรมิตศรีเมืองนะฮะ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ เอามาจำแนกอยู่ยาสามัญอะไรไว้เงี้ยไว้ให้พี่ๆตำรวจตชด.ซึ่งพี่ๆเขาก็จะเอาเตรียมไว้ เพื่อให้ชาวบ้านชาวเขาเนี่ยเวลาเขาเจ็บป่วยได้ไข้ปวดหัวตัวร้อนต้องการพลาสเตอร์เขาก็จะมาขอที่พี่ๆตำรวจตชด.นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ ขึ้นเดินหือหืออื้อไปหมดแล้วครับ ตรงนี้เป็นโค้งต่อเนื่องนะครับขึ้นอย่างเดียวนะฮะขึ้นอย่างเดียว โอ้โหดูสิครับ ทางขับง่ายสบายๆนะครับ ทุกปี3 ปีที่ผ่านมา เราขึ้นมาไม่ขาขึ้นก็ขาลงมักจะเจอช้างป่าเสมอๆนะครับแต่ปีนี้ไม่รู้จะมีโอกาสได้เจอหรือเปล่านะฮะ ถ้าเจอไม่ต้องบอกว่าให้จอดนะครับไม่จอดฮะ ไปอย่างเดียวเฮ้ยฮึบไหวไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ความเร็วตอนนี้38 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ 2,500 รอบ ที่เกียร์ automatic ปลด overdrive นะครับทางขวาที่เป็นศาลตายายนะครับเดี๋ยวเราจะลงมากราบ หลังจากที่เสร็จกิจกรรมด้านบนนะครับนะฮะถือเป็นจุดที่สูงสุดแล้ว สบายสบายอันนี้ก็เป็นทางเบาพ่อเบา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  แม่นะ จริงๆเสียตอนนี้ก็เป็นขาลงนะครับ ลงด้วยเกียร์ต่ำการขับรถลงเขาที่ลงเนินที่ปลอดภัยก็คือพยายามใช้เกียร์ต่ำนะครับ บางท่านนี่ขับรถลงเขาอยากจะประหยัดน้ำมันปลดเกียร์ว่างก็มี กำลังของเครื่องยนต์จะไม่ช่วยท่านเบรกนะครับกรณีนั้นแล้วก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายบางคนดักไปกว่านั้นครับ ดับเครื่องครับโอ้คิดได้นะฮะใช้เกียร์ต่ำลงเนินครับ ร่วมกับเบรกนะฮะเป็นจังหวะนะก็จะได้รับความปลอดภัยสูงสุด นะฮะขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันข้างบนเลย